สวัสดีค่ะ พี่น้องค่ะยินดีต้อนรับทุกทุกท่านเข้าสู่ช่องซ้อเขียวพารวยอีกเช่นเคยค่ะพี่น้องค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็เป็นเช้าของวันที่ สิบสอง มิถุนายน หกแปด นะคะเรามาตามตัวเลขแนวทางของหวยลาวพัฒนา อาจารย์เซียนเขารวกค่ะพี่น้องเซียนเขารวกนะพี่น้องเออเพิ่นส่งตัวเลขแนวทางมาเมื่อวานนี้มาเปิดตัวครั้งแรกในชุดแจ้งเกิดค่ะพี่น้องแตกปัง สองศูนย์ เข่าเต็มๆเลยนะพี่น้องด้วยตัวเลือกแนวทางก็ไม่มีเยอะไม่มากไม่มายนะพี่น้อง <laughs> ค่ะแต่ว่าอาจารย์ให้ซ้อเขียวจับคู่ให้บาทที่นี่มือนี่นะคะพี่น้องอาจารย์ส่งตัวเลขแนวทางมานะคะ อ่ามารอบใหม่นี่มาห้าตัวนะคะพี่น้องรอบใหม่นี่อาจารย์ส่งตัวเลขลงมาห้าตัวนะคะอ่าแล้วเขาก็วิ่นจับคู่เอานะคะพี่น้องแต่รอบแรกที่อาจารย์เปิดโตมาอาจารย์โชว์ตัวเลขมาหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดตัวค่ะพี่น้องแต่ว่า ซ้อเขียวบ่ได้จับคู่ให้นะคะพี่น้องอืมเลขมันก็มาเข่าสองศูนย์นะพี่น้องอืม คันวิ่งก็คือเขาได้แต่วิ่งศูนย์นะพี่น้องเออพอวิ่งปั๊บเอาตัววิ่งมามีสองมีแปดมีห้ามีเก้านะคะพี่น้องเออแล้ววิ่งมาสามตัวมีวิ่งสี่นะพี่น้องจับคู่แตกสองศูนย์ค่ะเมื่อวานนี้นะเออแต่มือนี้นะพี่น้อง ตัวเลขหน่อยลงก็เมื่อวานนี้คันแม่นจับคู่ได้แท้นี่นะบ่ เมื่อวานนี่คู่หลายกว่ามือนี้อีกนะพี่น้องแต่มือนี้มันแตกมันปังแล้วก็ลองพิจารณาในงวดต่อไปกดติดตามทุกการแจ้งเตือนกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งทุกครั้งนะพี่น้องเพื่อไม่ให้พลาดกับการแจ้งเตือนในทุกคลิปทุกแนวทางนะคะรัฐบาลไทยอาจารย์กระเพาะในลงให้อยู่ว่าจะลงให้นะพี่น้อง <laughs> ซอกเขียวก็ยากแห้งนะพี่น้องเออมื้อนี้ก็สิลงลาวรั่วรั่วลงไทยไปนำละอะจังใดก็สิจัดให้ตามคำเว้าคำบอกคำกล่าวกับพี่น้องเฮาลงไปนะพี่น้องเออสามตัวแตกหางเดียวเท่านั้นนะคะของอาจารย์เซียนเขารวกเนาะเออเขียนล่อลิงลวกอาจารย์เอาล่อเรือมาให้เขียนรวกว่าซั่นว่า <laughs> นะเซียนเขารวกว่าซั่นค่ะพี่น้องหาว่าแม่นลวกเด้อรวก <laughs> นะเซียนเขารวกนะพี่น้องเออจำไว้ให้ขึ้นใจเซียนมาใหม่ค่ะพี่น้องทองเสาทองแรงอยู่นี่ล่ะซอยเขียวก็ได้เนาะอ่ะกราบขอบพระคุณอาจารย์มากๆนะคะที่ให้การไว้วางใจนะคะแล้วก็สนับสนุนด้วยดีเสมอมามาเปิดตัวใหม่ครั้งแรกไม่ทำให้ซ้อเขียวผิดหวังเลยจริงๆนะคะสำหรับอาจารย์เซียนเขารวกนะคะพี่น้องเออท่านผู้ชมลองเข้ามากดติดตามนะคะหลังจากที่อาจารย์ไปอยู่สามช่องนะคะพี่น้องแต่ว่าอาจารย์เปลี่ยนสื่อนะพี่น้องเปลี่ยนสื่อมาหาซ้อเขียวนี่เปลี่ยนสื่อแตกบูมเลยเห็นบ่พี่น้องเออเข่าปังๆเลยนะพี่น้อง มาเปิดตัวรอบแรกก็ไม่ทำให้ใครผิดหวังแล้วนะคะดูรอบต่อไปนะพี่น้องอาจารย์ก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะคะว่าจะโด่งดังทางช่องซ้อเขียวพารวยนะพี่น้องเฮ็ดให้พี่น้องเฮามีตัวเลขแนวทางได้ซื้อได้จับได้จ่ายกันโดยที่บ่ต้องคิดอีหยังมากมายนะคะพี่น้องอืมใครชอบแบบไหนก็จัดไปนะคะแต่รอบนี้อาจารย์ให้ซ้อเขียวจับคู่ให้ซ้อเขียวก็จับคู่ให้แบบเต็มสตรีมเลยนะคะมีพี่น้องบ่มีหลุดค่ะจับคู่ให้เบิดคู่โตหรือว่ามันสิมีตัวพลาดอยู่บ่ซ้อว่าบ่มีแน่นอนซ้อคิดว่าซ้อเบิ่งคักเลยเด้ นะคะพี่น้อง สอบคิดว่าสอบเบิ่งคักสู้โตแล้วนะคะพี่น้องว่าบ่บ่ผ่านนิด แม้แต่นิดเดียวค่ะพี่น้องนะในตัวเลขแนวทางจับได้มื้อนี้จับได้อยู่อ่าสิบคู่ค่ะพี่น้องตัวเลขแนวทางของอาจารย์เซียนเขาหลวงเนาะได้สิบคู่นะคะคันมื้อวานนี่มันจับคู่เข้านี่โอ้มันได้หลายตัวอยู่เด้นี่มาหาตัวเนาะเลขมาหาตัวมื้อวานนี่เลขมันมาเจ็ดตัว อ่ามันก็ต้องหลายกว่ามื้อนี้แม่นบ่ค่ะพี่น้องเออเพราะฉะนั้นนะพี่น้อง เฮาก็ใส่ดุลพินิจพิจารณาเอาในตัวเลขแนวทางที่อาจารย์ส่งมาให้เฮานะพี่น้องบ่ว่าจะเป็นแนวทางแบบใดก็สร้างมันส่งมาแบบใดก็ตามชอบก็จังจัดขัดก็จังผ่านเพราะว่าอาจารย์ก็แนะนำมาเพื่อเป็นแนวทางเนาะด้วยกายภาพร่างกายของอาจารย์บุคลิกไม่แข็งแรงนะคะแขนขาก็อ่อนแรงแน่นะคะพี่น้องช่วยเหลือตัวเองได้นิดหน่อยนะคะพี่น้องก็มีจิตมีใจมีความรู้สึกดีๆสิ่งดีๆให้กับพี่น้องเฮาอยากแบ่งปันน้ำใจเอาตัวเลขมาวางสู่ช่องด้วยภูมิปัญญาของอาจารย์เองนะคะพี่น้องได้ส่งแนวทางมาให้พี่น้องเฮาได้จับได้ใจในตัวเลขที่ตัวเลือกไม่เยอะนะคะพี่น้องอืม ก็ลองพิจารณาเอาก็บ่รู้ว่าอาจารย์จะเด่นตัวใดมานะคะพี่น้องแต่ว่า อาจารย์ก็ บ่ได้ฟันธงตัวใดนะคะแต่ว่าเลขอาจารย์มันเข้าสู่งวดถ้าเฮาจับแบบนี้แล้ว บ่มีหลุดได้เลยค่ะอาจารย์เว้าแบบนั้นแม่นบ่พี่น้องอืมอาจารย์ว่าบ่หลุดจักงวดแต่บ่รู้จับคู่แบบใดซ้อเขียวก็จับให้แบบนี้แล้วบ่หลุดเลยนี่เข้าคู่โตได้นี่นะพี่น้องอืมรับรองว่าบ่หลุดคันอาจารย์การันตีแบบนี้นะคะเข้าคู่งวดว่าซั่นนะคะแต่อาจารย์จับคู่บ่ถือก็เลยซ้อเขียวจับจับเลยค่ะพี่น้องโอ้ยซ้อเขียวก็บ่รอช้าแล้วเออเลขมันมาแล้วก็จับโลดตัวก็เห็นเลขอยู่เนาะอืม มีหัวให้คิดอยู่พี่น้องพิจารณาเอาเฮาแม่นบ่แม่นอาจารย์สิจับมาให้บ่ถือก็จับเอาจับให้แล้วคันบ่มักก็บ่เอาเออคันมักตัวใดก็จับเอาวงกลมเอามักตัวใดก็ได้แต่ว่าส่วนมากมันสิเป็นแบบนี้ เฮาบ่มักตัวใดมันมักสิออกตัวนั้นเด้พี่น้อง <laughs> นะเพราะว่าบางคนเนาะเออ จับเลขบ่ถูกตัวแม่นบ่เออมักตัวนี้ล่ะเอาแต่ตัวนี้ตัวอื่นตัดทิ่มมันไปเข้าตัวตัดบัดนี้พี่น้องแต่เสียดายแท้เด้เนาะเออเพราะฉะนั้นนะพี่น้อง คันเสียดาย พี่เสียดายน้อง ก็ เอาเบาๆไว้นะคะพ่อบ่ขาดทุน <laughs> นะพี่น้องเออตัวใดบ่มักก็พ่อบ่ขาดทุนเนาะอ่ะจังไดก็ รอการติดตามกับทุกตัวเลขทุกแนวทางเนาะสูตรแตกสายไต่สูตรแตกสายเขมรสูตรแตกของซ้อเขียวค่ะพี่น้อง งวดวันศุกร์นี่นะพี่น้องอืม มาปังคือเก่านะพี่น้องสำหรับเมื่อคืนนี้มันเข้าสูตรแตกสายเขมรนะคะพี่น้องอืม ฟังเล่าแล้วก็สูตรแตกสายเขมรว่าอาจารย์เซียนยโสหลเขาวิ่งซีในชุดหกตัวหน้าสองตัวล่างนะคะของอาจารย์เซียนยโสเนาะแต่เสียดายลุดลิดไปนิดนึงนะคะพี่น้องอืม เขาแต่วิ่งสี่กะบ่เป็นหยังค่ะพี่น้องรอบนี้อาจารย์ก็เปิดตัวมาได้ขันมันจะเข้ามันจะเข้าคือเก่าหั่นล่ะมันบ่หลุดเพราะสองงวดดอกนะพี่น้องอืมสำหรับใครที่รอการติดตามอยู่ก็รออาจารย์นะพี่น้องอืมอารมณ์ดีตอนใดพุ่นละเพิ่นค่อยสิส่งเออช่วงนี้เพิ่นยากเวียกเพิ่นอยู่นะพี่น้องฝนตกห้ำยางเพิ่น <laughs> นะเออได้เอาฝากไว้นะคะสำหรับตัวเลขทุกแนวทางเนาะสูตรแตกจากฟังเล่าลงช่องไปแล้วเด้อค่ะพี่น้องหลังจากแตกสองศูนย์นะคะพี่น้องอืมเอ่อสูตรแตกสายเขมรเมื่อคืนนี่เข้าสองศูนย์เอ่อสูตรแตกสายเขมรเมื่อคืนนี้เข้าวิ่งสามจับคู่แตกสามสามค่ะพี่น้องเขาเรียกเป่าสามสามเพิ่นเนาะรอการติดตามนะคะงวดนี้ก็ไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะเข้าสองงวดติดแล้วนะคะสำหรับการเปิดตัวใหม่มาครั้งนี้นะคะพี่น้องเข้าสองงวดติดแล้วนะคะก็ฝากตัวไว้ด้วยในสุดแตกสายเขมรนะคะรับรองไม่ผิดหวังกับการรอคอยแน่นอนนะคะสำหรับคลิปนี้ฝากตัวเลขแนวทางของอาจารย์เซียนเขาลวกไว้นะคะพี่น้องเอออาจารย์เปิดตัวใหม่รอบแรกไม่ทำให้ใครผิดหวังงวดนี้ไปตามต่อเลยนะคะของงวดวันที่สิบสามมิถุนายนหกแปดตามตัวเลขแนวทางหวยลาวพัฒนากันต่อได้เลยจ้าค่ะเราก็มาชมตัวเลขแนวทางของอาจารย์เซียนเขาลวกค่ะพี่น้องเซียนเขาลวกมาเปิดตัวรอบแรกวิ่งศูนย์วีนสองจับคู่แตกสองศูนย์ค่ะพี่น้องอืมนี่เข้ามาแบบเห็นเลยเนาะพี่น้องเห็นเห็นกันเลยนะคะสำหรับตัวเลขแนวทางอ่ะมารอบนี้บัตรที่นี่พี่น้องเออบ่แล้วซีนี่ก็แตกอีกอยู่เด้ซีนี่เขาวิ่งตัววิ่นทั้งหน้าอ่าเขาวิ่งในชุดหกตัวหน้าเด้หกตัวหน้าสองตัวล่างนะคะไปเข้าวิ่งในชุดหกตัวหน้าเอาลองพิจารณางวดต่อไปสิบสามมิถุนายนหกแปดเซียนเขารวกนะคะพี่น้องเออเซียนเขารวกสิบสามมิถุนายนหกแปดวิ่งสี่วิ่งหกวิ่งแปดบนล่างวิ่งสองและสามนะคะพี่น้องเออคันเพิ่นว่าจังสี่บอกพี่น้องจับคู่เลยสี่สองสี่สามสี่หกหกสองหกสามหกแปดสองสามแปดสองแปดสามสี่แปดค่ะพี่น้องอืมพิจารณามีอยู่สิบคู่ค่ะพี่น้องพี่น้องลองไตรตรองเบิ่งให้ดีเด้อค่ะผู้ใดมักแบบใดก็จังจัดเนาะเอ่อไตรตรองให้ดีนะคะว่ามันมีขาดตัวใดบ่แต่สอเขียววันมันบ่ขาดละพี่น้องลองพิจารณาเบิ่งนี่คือการจับคู่ในชุดเต็มของอาจารย์เซียนเขารวกนะคะที่จริงอาจารย์มาให้เท่านี้มาให้หาตัวเท่านี้ให้จับใส่กันเอาเออเพิ่นก็บ่รู้ว่าสิจับตัวใดจักตัวใดมันสิออกแต่ที่แน่ๆมันมาแท้อยู่ในนี่ล่ะนะนะพี่น้องในเมื่อวางสั้นแล้วก็จับมั่งสี่โลดแหละบ่ให้ขาดจักตัวนะพี่น้องจับคู่มาให้เลยแบบมั่นใจสุดๆบ่มีหลุดคือกันว่าซั่นนะพี่น้องอ่ะอาจารย์วางสันเฮาก็ลองพิจารณาอาจารย์เซียนเขารวกค่ะพี่น้องสิบสามมิถุนายนหกแปดวิ่งสี่วิ่งหกวิ่งแปดบนล่างวินสองวินสามนะจับคู่เด่นให้สี่สองสี่ สาม สี่หก หกสอง หกสาม หกแปด แปดสอง แปดสาม สี่แปดนะพี่น้องเอาพิจารณาลองดู มารอบแรกอาจารย์ส่งมาแต่สามตัวนี้มารอบสองส่งมาอีกเอาสองกับสามลงนำวสัน นะคะพี่น้องเอาในเมื่ออาจารย์สั่งมาเฮาก็จัดไปอย่าให้เสียพี่น้อง รอบนี้ขอให้แตกขอให้ปังขอให้รวยไปด้วยกันกับสูตรแตกจากเซียนเขารวกค่ะพี่น้องขอให้พี่น้องโชคดีไม่ใช่ร่ำรวยเงินทองกันสู้ขู่สู้คนพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ